คลิปนี้จะมาแชร์ไอเดียการจัดอ่างปลาแบบทุ่งสาหร่ายนะครับ คือมันสวยมากและมันทำง่ายมากครับ คือไอเดียเนี้ยผมได้มาจากช่องมาดูปลาที่บ้านเราไหม คือเขาทำในบ่อซีเมนต์ครับ สวยมากๆ ยังไงก็ฝากช่องนั้นด้วยนะครับ เขาทำคลิปสวยมากๆเลยครับ สิ่งที่เราต้องมีก็แน่นอนครับว่าเราต้องมีสาหร่ายครับ แล้วก็เซรามิกริงครับ ผมก็ได้ซื้อสาหร่ายหางกระรอกมาครับ พุ่มใหญ่ๆสวยๆเลยครับ ผมก็จิ้มเข้าไปในรูของเซรามิกริงลักษณะแบบนี้ครับ ถ้ามันไม่แน่นก็เพิ่มจำนวนกิ่งของสาหร่ายเข้าไปครับ ก็ทำไปจนหมดเลยนะครับ จากนั้นก็เอาไปใส่อ่างได้เลยครับ ข้อดีของการใช้เซรามิกริงแบบนี้ก็คือมันสามารถใช้เป็นที่อยู่ให้กับจุลินทรีย์ที่คอยบำบัดน้ำได้ด้วยครับ แล้วก็โยนลงไปให้ทั่วพื้นอ่างเลยครับ จากนั้นเนี่ยก็ทิ้งไว้ครับ สาหร่ายเขาจะใช้เวลาเซตตัวประมาณวันสองวันครับ แล้วมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ง่ายไหม สาหร่ายเขาก็จะเป็นพุ่มๆกอๆแบบนี้ครับ ยอดของเขาก็จะชูขึ้นมาครับ อันนี้แค่ระยะเริ่มต้นนะครับ เลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พอสาหร่ายเขาเริ่มหนาแน่นเริ่มเยอะแล้วเนี่ยมันจะสวยมากครับ ถ้าใครอยากเห็นที่มันแบบเต็มอ่างแล้วสวยสมบูรณ์แล้วก็ไปดูที่ช่องมาดูปลาที่บ้านเราไหมได้เลยครับ